ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกตทิพย์ ขอเสนอธรรมนิยายจากทศชาติชาดก ในเรื่อง พระภูริทัต
นานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี พระองค์ได้พระราชทานตำแหน่งอุปราชให้พระราชโอรส แต่ต่อมาในภายหลังทรงระแวงพระทัยว่า พระราชโอรสจะชิงราชสมบัติ จึงรับสั่งให้เข้ามาเฝ้าแล้วตรัสว่า
ลูกเอ๋ย ระหว่างนี้ เจ้าจงออกไปอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งตามใจสมัคร เมื่อพ่อสิ้นอายุแล้ว เจ้าจะได้กลับมาครองราชสมบัติสืบต่อไป นะลูกนะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อจะเนรเทศลูกเหรอพระเจ้าค่ะ
โอ้เปล่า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 เลยลูกพ่อต้องการให้เจ้าไปหาประสบการณ์ชีวิตเพื่อเตรียมตัวเอาไว้ครองราชบัลลังก์เท่านั้นแหละลูกรัก
ลูกก็เล่าเรียนศิลปวิทยาต่างๆมามากมายแล้วนี่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แต่ลูกยังไม่ได้บวชเรียนและศึกษาหาความรู้ทางธรรมะ เพื่อจะหาทางให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าไปอย่างผาสุกนะลูกรัก เจ้าจงออกไปบวชหาความวิเวกและศึกษาวิชาที่จะทำให้ชีวิตประสบความผาสุกอย่างแท้จริงซะก่อน เพื่อประโยชน์ในการปกครองบ้านเมืองต่อไปในภายภาคหน้านะลูกรัก เจ้าจงรีบไปเถอะ เรียนเร็วก็รู้เร็วเจ้ารู้จักชีวิตดียิ่งขึ้นแล้ว พ่ออาจจะสละราชสมบัติมอบให้เจ้าเร็วขึ้นก็ได้ลูกรักเอ้ย
พระโอรส รับกระแสพระบรมราชโองการแล้วกราบถวายบังคมลา เสด็จดำเนินไปจนถึงแม่น้ำยมุนา ได้สร้างศาลาขึ้นหนึ่งหลัง ระหว่างแม่น้ำยมุนาและทะเลกับภูเขาติดต่อกัน เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ได้อาศัยผลไม้ที่มีอยู่ดกดื่นนั้นเลี้ยงชีพ บำเพ็ญตนในเพศดาบส ในกาลครั้งนั้น มีนางนาคตนหนึ่งเป็นนาคทะเล สามีตาย เมื่อเห็นนางนาคอื่นๆเขามีสามีอยู่ด้วย ก็เกิดความว้าเหว่ จึงออกเที่ยวเลียบไปตามฝั่งทะเล พบรอยเท้าราชบุตรเข้า จึงสะกดรอยไปจนพบศาลา เวลานั้นพระราชบุตรไม่อยู่ นางจึงเข้าไปในศาลา เห็นเครื่องปูลาดและบริขารอื่นๆจึงตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะ ศาลานี้ น่าจะเป็นที่อยู่ของนักบวชรูปหนึ่งนี่นะ นักบวชรูปนี้ จะบวชด้วยศรัทธาหรือเปล่าเนาะ ถ้าบวชด้วยศรัทธาที่แท้จริง ก็จะต้องมีความหนักแน่น ไม่ยินดีในที่นอนที่แต่งไว้ ถ้าไม่บวชด้วยศรัทธา ก็จะนอนลงบนที่นอนที่แต่งไว้ให้ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ <laughs> นับว่าเราเจอเนื้อคู่แล้ว เราจะเข้าไปโลมเล้าเอาใจ เชื่อว่าเราคงไม่ต้องอยู่เป็นม่ายไร้คู่ต่อไปแน่ๆ <laughs> คงหายหนาวกันละคราวนี้
นางนาคก็ไปนำเอาดอกไม้ เครื่องประดับ และน้ำหอมมาจากนาคพิภพ โปรยปลายประพรมลงบนที่นอน เมื่อเสร็จแล้วก็กลับไป พระราชบุตรกลับมาตอนเย็น เข้าไปในศาลา เห็นผิดปกติก็ให้นึกฉงน เสวยผลไม้พลาง เดินชมไปพลาง ข้าที่ตนไม่ได้บวชด้วยศรัทธา จึงทรงพอพระทัยเป็นยิ่งนัก บรรทมลงบนที่นอนอันหอมกลุ่น และมีดอกไม้โปรยปลายโดยทั่วไปนั้น หลับสนิทไปตลอดคืน ตราบจนอาทิตย์ขึ้น จึงลุกจากที่นอน ยังไม่ทันปัดกวาดก็เสด็จเข้าป่าหาผลไม้ต่อไป เมื่อพระราชบุตรเสด็จออกจากศาลาอาสมของตนไปแล้ว นางนาค ซึ่งขึ้นมาจากนาคพิภพ ก็ลอบเข้าไปตรวจตราที่นอนที่นางจัดทำไว้ตั้งแต่วันวาน ก็ได้พบว่า ดอกไม้บนที่นอนนั้นเหี่ยวแห้งไปเพราะถูกนอนทับ ก็เข้าใจชัดว่า นักพรตผู้นี้ มิได้บวชด้วยศรัทธาจริง เพราะยังยินดีในกามารมณ์อยู่มาก จึงเก็บของเก่าทิ้ง แล้วนำของใหม่มาประดับประดาอีก เสร็จแล้วก็กลับไป ในวันนั้น พระราชบุตรก็บรรทมบนดอกไม้หลับไปจนรุ่งเช้า และทรงคิดฉงนพระทัยว่า ใครน้อ ที่มาทำให้เราเช่นนี้ วันนั้นจึงไม่เสด็จไปหาผลไม้ แต่ออกไปหาที่กำบังคอยดูอยู่ที่ใกล้ๆศาลา ฝ่ายนางนาคก็เตรียมดอกไม้และของหอมมายังศาลานั้นอีก พระราชบุตรเห็นรูปทรงอันงดงามของนางนาคเข้าก็เกิดรักใคร่ พอนางเข้าไปในศาลา ขณะกำลังประดับตกแต่งที่นอนอยู่นั่นเอง พระราชบุตรก็ย่องเข้าไปแล้วถามขึ้นว่า
แม่นางเอ๋ย เจ้าชื่ออะไรนะคนสวย
อุ๊ย ท่านย่องเข้ามาเงียบๆตกใจแน่ ศาลานี้เป็นที่จำศีลของท่านหรือพระฤาษี
ใช่แล้วแม่นาง ศาลาเนี่ยเป็นที่พักอาศัยของเราเอง เจ้าชื่ออะไรล่ะแม่นางคนสวย
ดิฉันชื่อ นาคมารวิกาค่ะท่าน
แม่นางมาสร้างความสุขความพอใจให้กับเรามากทีเดียว ขออภัย แม่นางจะเป็นสาวโสด หรือว่ามีสามีปกครองอยู่ฮะคนสวย
ขณะนี้เป็นม่ายค่ะพระฤาษี แล้วก็ท่านล่ะคะ เดิมอยู่ที่ไหนและชื่ออะไรคะ
เรานี้เป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์เจ้าผู้ปกครองกรุงพาราณสี ขณะนี้พระราชบิดามีกระแสรับสั่งให้ออกมาอยู่ป่าชั่วคราว พระแม่นางล่ะ ทำไมจึงมาเที่ยวอยู่ในป่าเปลี่ยวเช่นนี้ฮะ
ดิฉันรู้สึกเปล่าเปลี่ยวมากเจ้าค่ะ ยามที่ตกพุ่มไม้ไร้ที่พึ่งอย่างนี้ เห็นเพื่อนก็มีสามีอยู่กินกันอย่างเป็นสุข ก็ให้รู้สึกว้าเหว จึงต้องออกมาเที่ยวแก้เหงาอยู่เช่นนี้ล่ะค่ะท่าน
อ๋อ กระนั้นเหรอแม่นางคนสวย ดูก่อนแม่นางผู้เจริญ เราเองก็ไม่ได้บวชด้วยความศรัทธา พระราชบิดาขับไล่ให้มาอยู่ที่นี่ เรารู้สึกพอใจเจ้ามากแม่นาง และเราก็ยินดีอย่างยิ่ง หากได้เป็นสามีของเจ้า เราทั้งสองจะอยู่ด้วยกันณที่แห่งนี้ หากนางมิรังเกียจนะแม่นางนะ เรามาเป็นคู่ครองกันเถอะ ในเมื่อบุญพาวาสนาส่งเราทั้งสองแล้ว
ในที่สุด ทั้งสองก็ตกลงยินยอมอยู่กินกันณศาลาน้อยนั้น ต่อมานางนาคมานวิกา ก็ประสูติโอรสองค์หนึ่งให้ชื่อว่า สาครพรหมทัต เพราะประสูติที่ฝั่งแม่น้ำ ครั้นต่อมาก็ประสูติพระธิดาอีกองค์หนึ่งชื่อว่าสมุทชาเพราะประสูติที่ฝั่งสมุทร การละครั้งนั้น ยังมีพรานป่าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ท่องเที่ยวมาจนถึงศาลานั้น พระราชบุตรก็จัดการต้อนรับ พรานป่าจำพระราชบุตรได้ จึงขออาศัยอยู่2-3 วัน แล้วทูลลากลับยังเมืองพาราณสี ซึ่งพอดีกับที่พระเจ้ากรุงพาราณสีสวรรคต พวกอำมาตย์ได้จัดการปลงพระศพ เสร็จแล้วจึงประชุมปรึกษากัน
ท่านอำมาตย์ราชบุตรทั้งหลาย บัดนี้กรุงพาราณสีของเราเนี่ยต้องว่างกษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมืองลง ราชสมบัติขาดกษัตริย์ปกครอง จะดำรงอยู่ไม่ได้ พระราชบุตรก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด จะมีพระชนอยู่หรือไม่ก็ไม่ทราบ ยังมีท่านผู้ใดได้รับข่าวคราวของพระราชบุตรบ้างเล่า
ท่านมหามาตย์ ข้าพเจ้าได้ทราบว่ามีพรานป่าชาวเมืองพาราณสีนี่แหละคนหนึ่ง เขาได้รู้ถึงที่อยู่อาศัยของพระราชบุตร ท่านจะต้องการพบกับเขาหรือไม่ท่านมหามาตย์
โอ้โห งั้นก็ดีนะสิท่านอำมาตย์ ท่านรีบสั่งให้คนไปตามท่านพรานผู้นั้นให้มาพบข้าพเจ้าโดยด่วนทีเดียวนะท่านอำมาตย์
พอดีกับที่พรานป่ากลับมาถึงพระนคร อำมาตย์จึงเชิญมาเล่าเรื่องที่ได้ไปพบพระราชบุตรพร้อมทั้งพระชายา พระราชบุตรและราชธิดาทั้งสี่พระองค์ที่ศาลาชายป่าริมทะเล และได้รับการต้อนรับจากพระราชบุตรเป็นอย่างดี มหาอำมาตย์จึงให้รางวัล และให้พาไปเฝ้าพระราชบุตร และทูลเชิญให้ครองราชสมบัติสืบต่อพระราชบิดา ฝ่ายพระราชบุตร ใครจะรู้ใจนางนาคมารวิกาจึงเข้าไปหาแล้วแจ้งเรื่องให้ฟัง พร้อมกับชักชวนนางไปด้วย
ตามที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย น้องมาวิกาคงจะเห็นความจำเป็น น้องคิดว่าจะไปเมืองพาราณสีกับพี่หรือไม่นะมาวิกาของพี่
เสด็จพี่ หม่อมฉันไม่กล้าจะตามเสด็จไปหรอกเพคะ
อ้าว เราจะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขไหมจ๊ะมาวิกา เพราะเหตุใดเจ้าจึงไม่กล้าไป
เสด็จพี่ หม่อมฉันเป็นชาตินาคีมีพิษร้ายนะเพคะ มักฉุนเฉียว เมื่อมีเหตุเล็กน้อยมากระทบกระเทือนใจ ก็มักโกรธ การอยู่ร่วมกับหญิงหลายคน ที่ร่วมผัวกันเป็นเรื่องหนักใจมาก ถ้าหม่อมฉันได้เห็นได้ยินเหตุการณ์ ที่จะทำให้โกรธแล้ว หากหม่อมฉันโกรธและถลึงตาดู ก็จะพากันไหม้ย่อยยับไปหมด ด้วยเหตุนี้แหละเพคะ หม่อมฉันจึงไม่กล้าตามเสด็จไปด้วยเพคะ
มาวิกา เรารักเจ้ามากนะ เราให้เวลาเจ้าคิดมาทั้งวันแล้ว แต่เจ้าก็ไม่ยอมไปพาราณสีกับเรา แต่เราจำเป็นต้องไป จึงจะขอนำราชบุตรและก็ราชธิดาทั้งสองไปเลี้ยงดูให้รับความสุขด้วย นะมาวิกา
เสด็จพี่ บุตรและธิดาของเราทั้งสองนั้น เป็นเชื้อชาติมนุษย์เช่นพระองค์ หากทรงเมตตากระหม่อมฉันแล้ว ก็ขอได้ทรงโปรดถนอมเลี้ยงดูให้จงดี แต่พระบุตรทั้งสองนี้ สืบเนื่องมาจากพืชทางน้ำ เป็นชาติละเอียดอ่อน เมื่อถูกลมแดดในระหว่างทางอาจสิ้นชีวิตได้ ขอให้พระองค์ ทรงพระกรุณาให้คนขุดเรือขังน้ำเต็ม ให้ลูกทั้งสองลงเล่น ในลำเรือในขณะเดินทาง เมื่อถึงพระนครแล้ว ขอให้ขุดสระโบกขรณี สำหรับลูกจะได้ลงเล่น เมื่อพระองค์ทรงทำได้ดังนี้ ลูกทั้งสองก็จะไม่ได้ลำบากนะเพคะเสด็จพี่ ลูกเอ๋ย แม่ต้องจากลาเจ้าไปอยู่ในนาคพิภพ ตามวิสัยของแม่แล้ว เจ้าจงไปอยู่กับเสด็จพ่อด้วยความสุขสำราญเถอะ แม่ต้องลาเจ้าไปก่อนแล้ว
ฝ่ายพระราชบุตร ทรงโทมนัสอย่างสุดแสน เมื่อนางนาคมารวิกาผู้พันยาลาจากไปสู่นาคพิภพ เมื่อคลายโศกแล้ว จึงเสด็จไปหาพวกอำมาตย์นครพาราณสี บรรดาอามาตย์ทั้งปวง จึงพร้อมกันอภิเษกพระราชบุตรณที่นั้น ครั้นเสร็จแล้วจึงทูลเสด็จสู่พระนคร พระราชบุตรจึงสั่งให้ขุดเรือยกขึ้นวางบนเกวียน ตักน้ำใส่ให้เต็ม และลอยดอกไม้ต่างๆ ให้ราชบุตรและราชธิดาลงเล่นตามสบาย อมาตย์รับปฏิบัติตามรับสั่งทุกประการ เมื่อถึงพระนครแล้ว ก็ตรัสสั่งให้ขุดสระโบกขรณี สำหรับเป็นที่เล่นสำราญของพระราชบุตรพระราชธิดา ตามที่นางนาคมารวิกาทูลไว้ทุกประการ วันหนึ่ง เมื่อน้ำไหลเข้าไปในสระโบกขรณี มีเต่าตัวหนึ่งตามเข้าไปด้วย ครั้นหาทางออกไม่ได้ จึงดำลงไปอยู่ก้นสระ เวลาพระราชกุมารและราชกุมารีมาเล่นน้ำก็โผล่ขึ้นมาดู ทำให้ทั้งสองพระองค์ตกพระทัยกลัว พากันขึ้นไปเฝ้าพระราชบิดา พระราชบิดาจึงรับสั่งขึงตาข่ายจับเต่าตัวนั้นมา ราชโอรสทั้งสองแลเห็นก็จำได้ จึงส่งสำเนียงเอ็ดดึงไปว่า นี่แหละไอ้ปีศาจร้าย พระราชบิดาจึงรับสั่งให้ลงโทษเต่านั้นให้จงหนัก พวกอำมาตย์จึงปรึกษากันว่าจะลงโทษอย่างไรดีจึงจะหนัก บางคนว่าควรจะหงายเผาไฟ บางคนว่า ควรใส่ครกตำให้ละเอียด บางคนก็ว่าควรใส่กระทะต้ม แต่มีอำมาตย์คนหนึ่งเป็นโรคกลัวน้ำเสนอว่าควรเอาไปทิ้งที่วังน้ำวนในแม่น้ำยมุนา มันจะได้พินาศไปในวังน้ำนั้น ทำโทษอย่างอื่นไปไม่ดีกว่านี้แน่ เต่าได้ยินข้อเสนอของอำมาตย์ในเรื่องประหารตน จึงยืดหัวออกและกล่าวขึ้นอย่างโกรธแค้นว่า
เช้ เราทำผิดอะไรไว้แก่พวกเจ้านักหนา จึงลงโทษให้เอาเราไปทิ้งวังน้ำวนนั้นทำอย่างอื่นเราพอจะทนได้แต่จะเอาเราไปทิ้งที่วังน้ำวนนี่มันทารุณร้ายกาจเหลือเกินขออย่าได้ทำอย่างนั้นแก่เราเลยอย่านะพระราชา
พระราชาทรงสดับดังนั้น ก็หลงเชื่อว่าเต่านั้นกลัวน้ำวนจริงๆ จึงรับสั่งให้เอาเต่านั้นไปทิ้งเสียที่วังน้ำวนในแม่น้ำยมุนาทันที เต่าตัวนั้นจึงจมลงไปถึงล่องน้ำซึ่งเป็นช่องทางที่จะไปยังนาคพิภพ ก็เลยตกไปอยู่ในเมืองนาคในที่สุด ขณะนั้น นาคมานพโอรสท้าวทศรถ กำลังเล่นน้ำอยู่ที่ปล่องนั้น พบเต่าเข้าจึงจับไว้เต่าจึงคิดว่า
นี่เราหลุดจากเงื้อมือของพระเจ้าพาราณสีมาแล้ว คราวนี้ตกมาอยู่ในเงื้อมือพวกนาคที่หยาบช้าสามานอีก เราจะออกอุบายยังไงดีเนาะ จำเราจะต้องออกอุบายเอาตัวรอดให้จงได้
สี ได้นัดหมายไว้ว่าจะไปเยี่ยมพระราชบิดา พอถึงเวลากำหนดนัด จึงได้เสด็จไปเฝ้าพระราชบิดาพร้อมจตุรงคเสนา ส่วนพระภูริทัตก็ให้ตีกลองร้องประกาศว่า
เราจะไปเยี่ยมสมเด็จพระเจ้าลุง และพระเจ้าตาของเรานะ
แล้วก็เสด็จขึ้นจากแม่น้ำยมุนามุ่งไปยังอาสมสถานนั้น ส่วนพี่น้องกับชนกชนนีก็เสด็จตามไปเบื้องหลัง ขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นพระภูริทัตออกมาพร้อมด้วยนาคบริษัทเป็นอันมากเช่นนั้นทรงจำไม่ได้จึงทูลถามพระราชบิดาว่า
เสด็จพ่อ ท่านผู้นี้เป็นใครไม่ทราบ ผู้ที่มาเรานี่ก็เป็นนาคผู้มีฤทธิยศ เป็นลูกแห่งท้าวทศรถกับนางสมุทชา ล้วนแต่เป็นผู้มีฤทธิ์มากทั้งนั้นแหละราชา
เมื่อขบวนนาคบริษัทมาถึงจึงถวายความเคารพแทบบาทพระราชฤาษีกสิกราช ส่วนพระนางสมุทเทชา ก็ถวายบังคมพระราชบิดาและพระเชษฐา แล้วก็ปริเวทนาการการแสงให้ ครั้นถึงเวลาอันสมควร ก็ถวายบังคมลาพระราชบิดากลับยังนาคพิภพ ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีประทับณที่นั้น2-3 วัน จึงถวายบังคมลากลับนคร นางสมุทชาเทวีก็สิ้นชีพอยู่ในนาคพิภพนั้น ฝ่ายพระโพธิสัตว์ภูริทัต รักษาศีลอยู่ตลอดชีวิต ครั้นสิ้นพระชนมายุแล้ว ก็ไปในทางสวรรค์พร้อมด้วยนาคบริษัท ภูริทัตชาดก พระชาติที่6ในพระเจ้าสิบชาติชาดก ซึ่งมีคติธรรมคือความอดทน ขันติ การทำความเห็นผิดให้ถูก และความรักระหว่างครอบครัว ญาติพี่น้อง พระบารมี1ใน10พระชาติ ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบำเพ็ญมาแต่ชาติปางก่อน ก็จบลงด้วยประการฉนี้